สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มา ทดลอง ต่อไฟแสงสีกันนะครับผม อขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับ กันน้ำก็คือ เป็น ไอ พี หกห้า นะครับตรงนี้เป็นขั้วต่อ ขั้วต่อเขาก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกเอาไว้ที่เป็นแท็กเขาจะบอกเอาไว้นะครับว่า ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับผมสายสีแดง เป็นขั้วบวกสายสีดำเป็นขั้วลบ ถ้าเราจะดูจากตรงนี้ก็คงดูยากนิดนึงนะครับ เพราะตัวหนังสือมันเล็กเล็กมากก็ยอมรับครับ แล้วก็ <coughs> สายเส้นต่อมาก็คือ Orange and White ก็คือ สายสีสีขาวส้มนะครับ เป็นสาย Data บวกแล้วก็ Orange ก็คือ เอ่อเป็น Data ลบนะครับผม ตอนนี้ผมก็ มีอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวมาแนะนำตัวนี้ก็คือกล่อง control นะครับ control สำหรับ control สีของหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการต่อขั้วหลอดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็คือ LED Transformer นะครับ LED Transformer ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าฝั่งนี้ก็จะออกเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ สำหรับต่อ หลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมี pin อยู่ ต้องดูเขี้ยวมันให้ดีก่อนนะครับผม ตาก็มองไม่ค่อยจะเห็นหรอก โอเคครับตัวนี้จะเป็นข้อต่อชนิดกันน้ำนะครับ ถ้า เราจะต้องบิดไป <coughs> บิดไปที่ด้านที่มีรูปกุญแจล็อกนะครับถ้าบิดกลับมาก็คืออกุญแจจะเปิดจะเป็นรูปสัญลักษณ์ กุญแจเปิดกุญแจปิดนะครับเราบิดล็อกให้แน่นจนดังแกรกนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะต่อสาย ไฟสองร้อยยี่สิบเอาไว้นะครับ เบื้องต้น ผมก็จะแนะนำให้รู้จักอุปกรณ์ ให้ครบทุกตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองหลังจากที่ เราต่อกันเสร็จ ก่อนอื่นต้องเช็คก่อนนะครับว่าฝั่งไหนเป็นไฟ อ่าตัว L คือตัว L ตัวนี้ก็คือมีไฟนะครับ <coughs> แล้วก็อีกปลั๊กปลั๊กปลั๊ก ฝั่งนี้ก็ สายสีน้ำตาลก็จะเป็นไฟนะครับ อ่า ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ step อ่า step step สี่นะครับอ่า step หนึ่ง ก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ step สอง ก็จะเป็นสีอ่า รู้สึกว่าจะเป็นสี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 เขียว อ่า step สามครับ step สามก็จะออกขาวนวลนิดนึงจะเป็น step สี่ นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะปิดแล้วก็ จะเปิดครับ ซึ่งการต่อก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าก่อนนะครับ โดยที่ผมต่อก็คือ สายน้ำตาล เป็นไฟสายสีน้ำเงินเป็นนิวตันนะครับ ดูต้นทางมานะครับ แล้วก็จะมาจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าที่หม้อแปลง นะครับ พอจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าหม้อแปลงเสร็จปุ๊บก็จะ จ่ายออกมาเป็น ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี นะครับ จ่าย แล้วก็ พอจ่ายออกมา ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี ก็จะจ่ายวิ่ง เข้ามาที่หลอดไฟเลยครับ จะวิ่งเข้ามาจ่ายที่หลอดนะครับ ส่วน สาย control ของชุดนี้ ของ control RGB นี่ครับ ก็จะมี jumper อยู่ด้านล่าง ก็จะมีโวลต์บวกโวลต์ลบ แล้วก็ถ้าเป็น control นี่ก็เป็น C ซี ดี เอ็กซ์ บวก ซี ดี เอ็กซ์ ลบนะครับ ซึ่งเราจะดูชุดนี้ เราจะดูได้จากตรงไหน เราก็ดูได้จากตรงนี้ครับ เขาจะมีสาย Data เขาก็จะบอกว่า Data ลบ Data บวก นะครับ ซึ่งการต่อก็ไม่ได้ยากครับ ตัวนี้ สกรีนสีก็คือ เอ่อมันจะ เปลี่ยนสีเองนะครับ ตัวหลอดไฟเขาจะเปลี่ยนสีเอง คราวนี้ก็มาเที่ยว สังสรรค์สนุกเลยปีใหม่นี้ ครับ แสงที่หนึ่งอ่าแล้วก็แสงที่สองครับ แสงที่สาม แสงอ่า ถ้าผมเปิดโซนสี่ มันก็จะเป็นแสงสลับเอง ในหนึ่งหลอดมันจะมีทั้งหมดอ่าแปดโมดูลนะครับ ครับ เขาจะสลับสีของเขาได้เรื่อยๆ คราวนี้ก็สังสรรค์กันสนุกสนานเลยละครับเราต้องการที่จะเล่นสีอะไรก็ได้ เห็นไหมครับนี่คือ LED